มันก็จะเป็นโทษพระฝ่ายเดียวเนี่ยไม่ได้นะสังคมสมัยเนี้ยปรบมือข้างเดียวเนี่ยไม่ดังและยิ่งผู้หญิงสมัยนี้เนี่ยกล้ามากๆเลยนะครับที่สมปองครับหรือว่าอดีตพระมหาสมปองครับได้ไปออกรายการโชว์รายการหนึ่งนะครับก็มีคนถามเกี่ยวกับประเด็นนี้นะแกก็ตอบหลายประเด็นนะครับว่าเออเนี่ยแกจะแต่งงานกับแฟนที่คุณส้มเมื่อไหร่เห็นว่าแบบจะแต่งเร็วๆนี้ปีนี้หรือปีหน้านะครับแล้วก็คนถามความเห็นของแกเกี่ยวกับข่าวข่าวของวงการผ้าเหลืองที่ตอนนี้โอ้โหข่าวเฉาเนี่ยสะบัดเลยใช่ไหมครับแกก็แสดงความเห็นประมาณว่าแกเนี่ยก็ ไม่คาดคิดเหมือนกันนะว่าคนที่แกเคยเคารพหลายๆคนเนี่ยจะมีเรื่องเรื่องนี้ขึ้นมาซึ่งหลายๆคนเนี่ยมีสมณศักดิ์เนี่ยที่ค่อนข้างสูงนะแต่แบบเจ้าจังหวัดอะไรประมาณนี้ต้องแบบนัดล่วงหน้าถึงจะเข้าไปหาได้ถึงจะเข้าไปพูดคุยได้นะไม่ได้พบตัวกันง่ายๆแล้วมาเจอสีกากันอย่างนี้แล้วมาแบบยักยอกเงินกันอย่างนี้เลยเหรอแบบโอ้โหแกค่อนข้างผิดหวังใช่ไหมครับและมีคำถามคำถามหนึ่งครับค่อนข้างเด็ดเลยครับก็เหมือนว่าพิธีกรเนี่ยถามประมาณว่าเออเนี่ยแล้วพระมหาสมปองอดีตพระมหาสมปองเนี่ยเคยเจออะไรแปลกๆเกี่ยวกับสีกาหรือเปล่าเพราะตอนนั้นมันมีแบบสีกาก๊อปที่แบบโอ้โหเก็บแต้มพระแบบเยอะเลยไม่ใช่หรอและในอดีตเนี่ยอดีตพระสมปองเนี่ยเคยมีอะไรประมาณนี้เข้ามาหรือเปล่าแกก็เล่านะครับว่าตอนแกบวชใหม่ๆเนี่ยแบบอายุยังไม่เยอะมากไม่เกินยี่สิบนะแกก็ประมาณว่าเออเนี่ยแกก็ทำวัดอะไรปกติแหละเพราะแกบวชตั้งแต่เด็กเนาะแล้วก็มีสีกาคนนึงอายุประมาณแบบห้าสิบแล้วล่ะก็เข้าใจว่าเป็นคนแก่มาทำบุญธรรมดามาเข้าวัดอะเนาะก็ได้มาถวายปิ่นโตให้กับแกแกก็รับไว้ปกตินะแล้วหญิงแก่คนนี้แกก็ถามประมาณว่า ชอบฉันหรือเปล่า ชอบฉันหรือเปล่าเหมือนกับเล่นมุกอะครับฉันก็คือการกินของพระเนาะแต่เหมือนแบบเล่นมุกว่าชอบฉันหรือเปล่าประมาณเนี้ยตอนตอนนั้นนะครับอดีตพระสมปองเนี่ยแกก็แบบได้ยินแล้วแกก็อึ้งอะแล้วแกก็ตอบไปอ๋อไม่ไม่ไม่เราฝักใฝ่ทางด้านธรรมแล้วก็เดินออกไปนะครับซึ่งนะครับแกก็แบบรู้สึกตกใจเหมือนกันว่าเอ้ยทำไมผู้หญิงอายุห้าสิบยังแบบพูดที่เล่นที่จริงกับพระเลยเหรออะไรเงี้ยคือมันก็มองได้สองมุมนะมุมแรกอ่ะก็คือแบบแกอายุห้าสิบแล้วเนาะแกอาจจะพูดที่เล่นจริงๆตลกขบคาไปกับมุมที่สองนะครับมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ สีกาควรพูดกับพระอ่ะแล้วสถานที่ก็คือในวัดด้วยอ่ะในวัดมันต้องสำรวมไม่ใช่เหรอแล้วทำไมถึงแบบ พูดหยอกล้ออ่ะคือเข้าใจนะว่าอาจจะเล่นมุกแหละแต่เล่นมุกในเชิงชู้สาวหยอกล้อกับพระในวัดอย่างเงี้ย แล้วเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นตั้งแต่แกแบบอายุไม่ถึงยี่สิบอ่ะก็ประมาณแบบสิบกว่าปีแล้วอ่ะแสดงว่าพฤติกรรมประมาณเนี้ยมันมีมานานแล้วแต่มันเพิ่งถูกเปิดเผยเองนะครับซึ่งหลายๆคนก็มองว่าเอ้ย เป็นเพราะพระแหละแบบเนี่ยแหละไม่รู้จักหักห้ามใจแต่บางครั้งนะครับมันโดนสิ่ง ยั่วเย้าอะครับ ซึ่งเราไม่คาดคิดนะ ว่าอยู่ในวัดอะมันจะมีสิ่งยั่วเย้าประมาณนี้เนี่ยเข้ามาโจมตีพระได้ไงมันก็ อย่างว่าผมว่าปรบมือข้างเดียวอะไม่ดังหรอก คือพระคนที่ทนไหวแล้วก็อยู่ในศีลน่ะก็มีแหละ แต่ว่าสีกาที่ไม่ค่อยดีอ่ะมันก็น่าจะมีบ้างเหมือนกันนะ ในความคิดส่วนบุคคลของผมนะ เพราะฉะนั้นสมัยนี้ครับเราต้อง เช็คดีๆครับว่าเราจะกราบไหว้หรือนับถือพระองค์ไหนหรือว่าวัดวัดไหนนะครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วที่เราแบบเห็นเป็นพระปุ๊บก็นับถือเลยใช่ไหมเดี๋ยวนี้อาจจะต้องแบบมีการเช็คหรือตรวจสอบทีๆครับเพราะแบบความศรัทธาของเราเนาะจะเอาไปให้ใครเราก็ต้องตรวจสอบนิดนึงอ่ะอันนี้ในความคิดส่วนบุคคลของผมนะครับ และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้บ้างครับว่าแบบเพื่อนๆเคยเห็นไหมว่าผู้หญิงหลายๆคนแบบทำตัวไม่เหมาะสมในการเข้าวัด ผมเห็นนะหลายๆคนก็แบบการแต่งตัวอาจจะไม่ตั้งใจแต่กันก็แบบ มันก็ล่อแหลมบางทีแบบสายเดี่ยวบางทีแบบชุดรัดอะเนาะเออถ้าเพื่อนๆเคยเห็นหรืออยากแชร์มุมมองไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ